อันนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้กันต่อนะครับโอ้โหผมขออาสามาเป็นคนช่วยแก้ปัญหาให้แมนยูในแดนกลางเองนะครับมีรายงานจาก Daily Telegraph ครับบอกว่าพี่เกษมวิโรจน์หรือว่าพี่คาเซมิโร่เนี่ยได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนครับว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้แมนยูหลังจากได้ดูเกมที่แมนยูเนี่ยบุกไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดถล่มเละเทะเลยครับในช่วงต้นฤดูกาลกับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับเห็นเกมนั้นแล้วผมขอมาที่โอลด์แทฟฟอร์ดทันทีนะครับอือหือเราต้องบอกว่ามิดฟิลด์วัยสามสิบปีอย่างคาเซมิโร่เนี่ยถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาสุดสำคัญคนหนึ่งเลยของแมนยูในฤดูกาลนี้โดยเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามเลยณเวลานี้นะครับ แมนยูเองได้เจรจากับคาเซมิโร่มาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วครับโดยเชื่อกันว่าแข้งบราซิเลียนคนนี้พิจารณายุติเส้นทางกับเรอัลมาดริดเพื่อมองหาความท้าทายใหม่นะแต่ว่าที่ผ่านมาครับแมนยูเองก็เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวังหลังเปิดบ้านแพ้กับไบรตันด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งแถมไม่พอบุกไปแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดผึ้งน้อยเละเทะถึงสี่ประตูต่อศูนย์ทำให้เกิดความกังวลว่ากาเซมิโร่เนี่ยจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ยถ้าฟอร์มเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าสื่ออย่าง Daily Telegraph บอกว่ากาเซมิโร่ได้ดูเกมนี้ด้วยดูจากที่บ้านอยู่ที่เรอัลมาดริดนะครับแล้วเขาได้ส่งข้อความบอกเอเย่นว่าช่วยบอกพวกเขาทีว่าผมจะแก้ปัญหาให้เองแถมผลงานแบบนี้ก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าเขาคือคนที่จะมาช่วยพาทีมของเอริกเทนฮากกลับมาแข่งขันในระดับท็อปได้อีกครั้งแล้วตัวแทนจากแมนยูเองก็เดินทางไปที่กรุงมาดริดครับอีกไม่กี่วันหลังจากนั้นก่อนจะปิดดีลด้วยราคารวมประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ครับซึ่งคาเซมิโร่ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นการจ่ายเงินที่คุ้มค่ามากๆเลยณเวลานี้นะครับอือหือถือว่าตอนนี้มั่นอกมั่นใจกับฟอร์มของเขามากๆเลยสำหรับพี่กระเสมวิโรจน์นะครับ โอ้โหขออาสาขันน็อตให้กับแมนยูซะเองเลยนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับบทสัมภาษณ์นี้รวมไปถึงข่าวนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้นะจัดมาแล้ววารุ่น